สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับ ก็วันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมทุกคนก็วันนี้พามาดู เป็นเจ้าคู่ของเจ้าปืนใหญ่นะครับ นี่ ปืนใหญ่เข้าฟักเรียบร้อยนะครับ ก็ ปืนใหญ่เป็นหลิวตันนะครับ ทุกคนเป็นหลิวตันเสียงใหญ่นะครับ ส่วนตัวเมีย ก็เป็นสายต่อดินนะครับ เป็น ขันโยน2กุกมีหลุด3นะครับ นั่นแหละก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูครับผมพัฒนาดู นะฮะ ก็เป็นพ่อหลิวตันนะครับปืนใหญ่เข้าผสมเลย แล้วก็แม่เป็น2กุกหลุด3นะครับรอลุ้นว่าลูกจะออกมาจะได้กี่กุกหรือจะออกตันหรือจะออกหลิวเฟืองนะครับนี่ ปืนใหญ่เข้าคู่ได้ง่ายๆนะครับ ทุกคนวันนั้นก็ เทียบวันเดียวก็เข้าเลย แล้วก็ไม่เหมือนจะตีทีแรกเหมือนจะตีก็ ทีนี้ก็เข้ากันได้นะครับสำหรับเจ้าปืนใหญ่นี่เพิ่งจะเล่นได้ติดเฉลยได้ไม่กี่ตัวนะครับผมแต่ก็ น่าจะเอามา พัฒนาดีกว่านะครับ ซึ่งผมมีนกต่อที่เสียงเล็กอยู่แล้วนะครับ ผมซึ่งผมชอบนกเสียงเล็กอ่ะทุกคน ผมก็เลยเอานกเสียงเล็กมาเล่นนะครับ เอาไว้เล่น ส่วนเสียงใหญ่ก็จะเอามาพัฒนานะครับ ผมเพื่อพัฒนาเอาไว้ สำหรับนกเพนียด ได้นะครับ แล้วก็ ฝึกดินได้นะครับด้วยสภาพ หัวจิตหัวใจของ ลูกพัฒนานะครับ นี่มันก็จะดีกว่านกป่าอยู่นะครับ ผมเรื่องหัวจิตหัวใจนะฮะ ก็แล้วก็เรื่องปากเบาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็ น่าจะ2ใบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมสำหรับไข่ของ ปืนใหญ่นะครับในขอดูหน่อย มา ไม่เห็นนะครับ กี่ใบน่าจะ2ใบหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ปืนใหญ่เข้าฟักไข่นะครับ คู่นี้น่าจะเลี้ยงลูกได้ดีนะครับ ทุกคน เมื่อก่อนแม่นี้ยังว่างอยู่นะครับ เมื่อก่อนทีแรกว่าจะรอหา พ่อ2กุกหลุด3อะไรอย่างนี้นะครับ ผมมาใส่ นะฮะก็ยังหาไม่เจอครับ ก็ราคาค่อนข้างแพงก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาพัฒนานะครับ ก็เลยอันนี้แหละเอาลองดูก่อนเอาลูก เจ้าปืนใหญ่ลองดูก่อนนะครับ ทุกคนนี่ ปืนใหญ่เพิ่งจะออกได้ออกเล่นออกป่าไม่นานนะครับ แต่ว่า ปืนใหญ่เป็นนกที่ผมซื้อมานะครับ ซื้อต่อมานะครับ เป็นหลิวตันตัวนี้ ต้นต่ออยู่ที่ มหาสารคามนะครับ ผม แถวอำเภอนาเชือกนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ผม แต่ว่าผมว่ามัน เขาว่ามันต่อได้อะต่อได้จากในป่า แต่ว่าสำเนียง จังหวะนะครับ จังหวะก็ น่าจะไปทางลูกผสมนะครับ ผมสำเนียงบวกกับเสียงนะครับ ก็น่าจะเป็นลูกผสมที่หลุดออกมาหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผม นั่นแหละก็ จะลูกผสมหรือลูกพัฒนาหรือว่านกป่านะครับ มันก็ดีหมดนั่นแหละนะทุกคน บางคนอย่างผมเล่นป่าอย่างเงี้ยผมก็เอาลูกพัฒนาไปเล่นป่า มันก็เล่นได้นะครับมันอยู่ที่เราจะชอบว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเล่นแบบไหนชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับ ยิ่งลูกพัฒนายิ่งดีนะครับทุกคนยิ่งหัวจิตหัวใจยิ่งดีนะครับ การเล่นการสู้นกนะครับ ขันอยู่ตลอดขันอยู่ต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้เราไม่เซ็งนะครับ เวลาเราออกเที่ยวชมป่านะครับ กี่ใบนะไข่นะครับ แล้วช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ ทุกคนนกไม่ค่อยจะคึกเท่าไหร่เวลาออกไปต่อนกในป่าภูเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งแถวป่าตอนนี้มันรวมกลุ่มรวมฝูงแล้วนะครับ ผมเห็นหลายฝูงแล้วนะครับ อยู่ในป่า มันรวมฝูงกันแล้วนะครับ ก็เลยมันไม่ค่อยสนใจนกต่อเราเท่าไหร่ บางตัวก็เข้ามานะครับ เวลาเราไปต่อในป่าเข้ามาก็มายืน นั่งเฝ้านะครับ แต่ว่าบางตัวก็เป็นตัวเก่งตัวคุมฝูงก็ตัวนั้นก็จะพยายามไล่ต้อนฝูง บางทีเห็นนกลูกนก หรือนกตัวเมียเข้ามาร่วมต้นกับนกต่อเรา นกตัวจ่าฝูงก็มาขับไล่ออกแล้วก็บินหนีไปนะครับ คล้ายๆมันจำลูกฝูงลูกอะไรได้นะครับ ทุกคนต่อยากครับช่วงนี้ฝนด้วย อ่ะก็รอชมผลงานกันนะครับ ลูกเจ้าปืนใหญ่นะครับ นี่ถ้าปืนใหญ่ถ้าใครอยากได้ผมก็ยังอยากจะแบ่งอยู่นะครับ ผมช่วงนี้อาหารนกมันแพงนะครับหัวอาหารนกมันแพง นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ยังอยากจะแบ่งอยู่นะครับ แต่ก็เข้าผสมแล้วล่ะ แต่เอาไปเล่นผมก็เชื่อว่าน่าจะเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับปืนใหญ่ถ้าใครได้ดูคลิปมาสักแป๊บนึงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ กำลังฟักไข่นะครับ ขอดูหน่อยกี่ใบไม่รู้ครับ เขาจะตกใจเขาจะทิ้งรังหรือเปล่านะ เอ้าเร็ว เร็ว เดี๋ยวไปกวนมันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผมทุกคนส่วนชุดนี้จะเอาออกมาป้อนนะครับ จะเอามาป้อนเลยนะครับ ชุดเนี้ย เดี๋ยวจะเอามาป้อนทำเชื่องๆไปเลย เพราะว่า เผื่อได้เอามาเล่นเองนะครับ ผมก็จะมาลองมาเล่นเองดูเผื่อมันออกมาติดพ่อนะครับ ขันยนต์หลิวตันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าหลิวเฟืองอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะไปทางแม่เลยแม่2หลุด3นะครับ เป็น3กุกห้อยนะครับ ตัวแม่ เป็นลูก พัฒนานะครับ ตัวแม่สายต่อดิน ก็ใส่มีห่วงขามาจากซุ้มจากฟาร์มใหญ่เขานะครับ ผมซึ่งเขาพัฒนามาแล้วเราก็สานต่อนะครับ หาคัดเลือกที่ตัวที่เราชอบน้ำเสียง หรือด้านคารมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอามาพัฒนากันต่อนะครับ เล่นลูกพัฒนาก็ดีนะครับ ทุกคน นะครับตอนนี้ก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆนะครับถึงจะได้เห็นผลงานของ เจ้าปืนใหญ่นะครับหรืออาจจะออกมาเล่นหรืออาจจะมีคนแบ่งไปแล้วอย่างนี้นะครับผมหรืออาจจะ พัฒนายาวๆไปเลยนะครับนี่ปืนใหญ่นะครับ รอลุ้นนะครับผมว่าลูกออกมาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการพัฒนา นกเขานะครับ นี่ผมให้ดูสภาพที่ผมแฝนนะครับผมเป็นกรงพัดลมแค่นี้นะครับทุกคน ดู นะครับ ก็น่าจะเป็นขนาด21นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายแฝนบนต้นไม้เลยนะทุกคนดูดิ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนหลังรถนะครับ แฝนบนต้นไม้เลย ตรงผสมพื้นที่เรามันน้อยเราก็ใช้แบบนี้นะครับทุกคนมันก็ผสมได้อยู่นะ ยิ่งแบบนี้ผมมองว่ายิ่งไม่ทิ้งรังนะยิ่งกรงเล็กๆขนาด21นิ้วนะครับ ตะแกรงพัดลม ถ้ากว้างถ้าใหญ่เกินไปมันชอบทิ้งรัง แล้วที่บ้านผมก็ทำของเก่าด้วยบางทีมัน โยน ลงของขึ้นของอะไรอย่างนี้มันเสียงดังนะครับนกก็ ตกใจนะครับ ก็ใช้กรงเล็กนะครับก็กลัวว่าจะ ทิ้งรังนะครับนี่เป็นชุดแรกแบบไวๆมากเลยนะครับผมตัวเมีย วางไข่ตัวผู้ขึ้นผสมแล้วก็วางไข่แล้วก็ฟักเลยตัวชุดนี้น่าจะ เลี้ยงลูกดีนะครับ นี่ ส่วนชุดสิงห์ขนองนะฮะอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมถ่ายลงไปให้ดูนะครับก็ สิงห์ขนองผสมพันธุ์ไม่เป็นนะครับ อ่ะทุกคนก็พามาดูประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าปืนใหญ่นะฮะก็เข้ากรงผสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็รอลุ้นว่าลูกออกมาแล้วจะเล่นได้ยังไงเป็นยังไงนะครับผมสำหรับการพัฒนานกเขาใหญ่ นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ